ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินแปลงเนื้อที่ ยี่สิบเก้า ไร่ สาม งานกับอีก สิบห้า ตารางวานะครับที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลพนมทวนอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเหมาะสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับน้ำไม่ท่วมนะครับเหมาะที่จะทำเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับทำโคกหนองนานะครับ ครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ นี่นะครับจากตรงที่ผมยืนอยู่นี่ครับเราวิ่งตรงออกไปรอบนอกนะครับประมาณสามร้อยเมตรนะครับเข้ามานะครับนะครับเราจะไปถึงถนนเนี่ยครับอันนั้นเป็นถนนหลักที่วิ่งอยู่ในหมู่บ้านนะครับ จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับอ่ะผมย้อนกลับนะครับเนี่ยวิ่งไปประมาณสามร้อยเมตรนะครับเราจะไปถึงถนนด้านหน้านะครับนะครับที่รถกระบะกำลังวิ่งนะครับจะเป็นถนนหมายเลขสามศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับนี่ครับออกออกไปนี่นะครับย้อนกลับไปนี่ครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับออกไปนี่นะนี่ครับวิ่งออกไปนี่นะครับเราจะไปอำเภอพนมทวนนะครับก็อยู่ที่ประมาณ ห้ากิโลนะครับนี่ครับออกไปนี่นะครับ เนี่ยก็จะไปถึงตัวอำเภอพนมทวนนะครับไม่ว่าจะเป็นเทศบาลนะครับโรงพยาบาลนะครับอยู่ห่างเราประมาณห้ากิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้ากิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับไปถึงศาลายานะครับก็อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดกิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้ไปถึงจังหวัดปทุมธานีนะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้ากิโลนะครับ หรือว่าเราจะไปถนนใหญ่เส้นสามสี่หกนะครับทางทางนี้เราก็ไปได้นะครับนั่นนี่ครับเนี่ยเนี่ยครับออกไปนี่นะครับแล้วก็ย้อนกลับไปนี่นะครับ นี่ครับถ้าผมอยู่ตรงนี้นะครับจะมองเห็น รถที่วิ่งอยู่ตรงถนนเส้นสามสี่หกนะครับเข้ามาประมาณสามกิโลนะครับแต่ถ้าเราจะมาสามสี่หกนะเนี่ยครับถนนใหญ่นะครับเข้ามาสามกิโลนะครับเดี๋ยวผมลองปรับมุมกล้องนะครับนะเดี๋ยวผมซูมให้ดู นี่นะครับด้านหน้านะครับที่รถกำลังวิ่งอยู่นะครับนะครับอันนั้นคือถนนเส้นสามสี่หกนะครับ จากสามสี่หกเข้ามาถึงแปลงที่ดินของเรานะครับ ประมาณสามกิโลกับอีกสามร้อยเมตรนะครับนิดเดียวนะครับนี่นะครับด้านหน้านี่เลยนะครับครับเมื่อกี้ผมให้ดูเส้นทางการเดินเดินทางแล้วนะครับของเรานะครับอยู่ตรงแปลงที่ดินของเรานะครับถ้าเรา อยู่ตรงนี้นะครับเราจะมองเห็นวิวภูเขานะครับ ครับถ้าช่วงฟ้าเปิดนะครับเนี่ยเราจะมองเห็นวิวภูเขาชัดเจนเลยนะครับนี่ครับเราจะมองพอมองเห็นลางๆอยู่นะนี่ครับแต่ถ้าวันไหนฟ้าเปิดนะครับฟ้าไม่อึมครึมนะครับนี่ครับถ้าเป็นถนนตัวนี้นะครับนี่เนี่ย เนี่ยเราก็จะมองเห็นวิวภูเขาเช่นกันนะครับ นี่ครับถ้าปลูกเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับโอ้โหเหมาะมากนะครับบรรยากาศดีนะครับนี่ครับของเราจะดูโล่งๆนะนี่ครับดูโล่งๆดูอ่า ดูสะอาดตานะครับมองไปทางไหนครับเราจะเห็นวิวท้องนานะครับ นี่นะครับแนวขอบเขตที่ดินของเรานะครับเริ่มแต่ตรงนี้นะครับนี่ครับจากตรงคันนี้นะนี่ครับคันนี้จะเป็นของเราครึ่งหนึ่งแล้วก็ของเจ้าครึ่งหนึ่งนะครับก็คือใช้ด้วยกันนะครับนี่ครับแล้วก็จากที่นี่ครับเราตรงไปนี่เลยนะครับ เราจะได้หน้ากว้างที่ติดถนนคอนกรีตนี่ครับจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยแปดสิบเมตรนะครับนี่ครับไปถึงนู่นเลยนะครับที่เราเห็นแนวทิวต้นไม้นะครับเนี่ยเราได้หน้ากว้างค่อนข้างเยอะนะครับนี่ครับหน้ากว้างติดถนนคอนกรีตนะครับแล้วก็ด้านที่หันหน้า มาทางถนนคอนกรีตนะครับของเราจะเป็นทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับนี่ครับนี่เลยนะครับทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ครับผมจะพาดูแนวขอบเขตด้านหน้าก่อนนะครับส่วนด้านท้ายเดี๋ยวผมพาไปเดินไปดูนะครับนี่ครับของเราก็จะมาตามนี่นะครับ นี่ครับเราออกไปนี่นะนี่ครับเดี๋ยวออกไปถนน หมายเลขสามศูนย์ศูนย์เจ็ดด้านหน้านะครับ จะเป็นชุมชนนะครับชุมชนค่อนข้างใหญ่นะครับจะมี วัด มีโรงเรียนนะครับนี่ออกไปนิดเดียวนะครับ นะครับจะปลูกเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับทำโคกหนองนานะครับได้เลยนะครับบรรยากาศดีมากเลยนะครับ แล้วก็ เงียบสงบดีนะครับ จะเป็นบรรยากาศแบบแบบบ้านๆนะครับไม่ไม่เปี่ยวเกินไปนะครับเพราะว่าเราอยู่ตรงนี้นะครับเราก็จะมองเห็นรถที่วิ่งอยู่เนี่ยครับวิ่งวิ่งตลอดนะครับอันนั้นจะเป็นถนนทางหลักนะครับที่ตัดออกไปในหมู่บ้านนะครับ ถนนค่อนข้างดีเลยนะครับถนนถนนทางหลวงนะครับ เนี่ยครับอยู่ตรงนี้นะครับเราก็จะมองเห็นวิวภูเขาด้วยนะครับเนี่ย นี่เห็นพอเห็นพอลางๆนะนี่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 นะครับ ครับที่ดินของเราโฉนดจะ เป็นสี่ใบนะครับของเรารูปโฉนดของเรานะครับจะเป็นเหมือนลักษณะรูปเพชรนะครับ เนี่ยครับของเราหน้ากว้างผมย้อนกลับนะเนี่ยครับเนี่ยครับจากนี่นะเนี่ยครับเนี่ยมานี่ฟืบมานี่เลยนะครับเนี่ยครับไป ถึงประมาณโน้นนะครับเนี่ยแล้วก็จะ ตัดเข้ามานะครับเหมือนลักษณะรูปเพชรเลยนะครับ ของเราโฉนดจะมีอยู่สี่ใบนะครับอย่างแปลงนี้นะครับนั่นเนี่ยครับเนี่ยแปลงนี้แปลงนี้เนื้อที่จะอยู่ที่ประมาณเจ็ดไร่นะครับ แล้วก็แปลงนี้ก็ประมาณเจ็ดไร่นะครับโฉนดจะมีอยู่สี่ใบนะครับ ครับเจ็ดไร่จะมีอยู่สามใบนะครับแต่เจ้าของขาย หมดเลยนะครับนะ ทั้งหมดเลยนะครับ รวมทั้งหมดนะครับอยู่ที่ยี่สิบเก้าไร่สามงานกับอีกสิบห้าตารางวานะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ สามแสนสอง นะครับ นี่ครับจากพื้นถนนคอนกรีตนะครับที่ผมเดินอยู่นี่นะครับ แล้วก็ ลงไปตรงนานี่นะครับ จะลึกอยู่ประมาณ ห้าสิบเซนได้นะครับนิดเดียวนะครับนี่ครับ จะต่ำกว่าถนนนิดเดียวนะครับ ครับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินนะครับเนื้อที่เยอะหน่อยนะครับ ของเราได้บรรยากาศคือวิวทุ่งนานะครับ จะซื้อเก็บเอาไว้ให้ลูกให้หลานในอนาคตก็เหมาะนะครับ เพราะว่าการเดินทางของเราหนึ่งมาง่ายนะครับเข้าง่ายออกง่ายนะครับ นี่ครับส่วนนี้คือด้านหน้านะครับ นี่ครับถ้าเราอยู่ตรงนี้นะครับมองไปตรงนะครับเราจะ มองเห็นตัวอำเภอ พนมทวนเลยนะครับจะจะมองเห็นเสาพวกเสาโทรศัพท์เสาอะไรจะอยู่ด้านหน้าถนนเส้นสามสี่หกนะครับ นี่นะครับเราซื้อแล้วนะครับเราแบ่งให้กับลูกหลานนี่ครับยังได้เลยนะครับเพราะว่าหน้าที่ดินค่อนข้างกว้างนะครับแบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกให้กับลูกกับหลานนะครับได้เลยนะครับ หรือว่าเราซื้อนะครับเรารวมซื้อหุ้นกับเพื่อนนะครับหรือพี่น้องก็ได้นะครับ เนี่ยซื้อนะครับก็แบ่งกันนะครับหน้ากว้างสองร้อยแปดสิบนะครับแบ่งได้หลายแปลงเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับด้านหน้านะครับรถจะ วิ่งตลอดเลยนะครับจะมีรถวิ่งตลอดนะครับ เนี่ยครับของเราก็จะมาตามนี้เลยนะครับ ครับท่านใดที่อยากจะชมพื้นที่จริงนะครับหน้างานนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง ห้า แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับก็แจ้งผมมาล่วงหน้านะครับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินนะครับ เหมาะที่จะปลูกบ้านพักตากอากาศนะครับทำเป็นโคกหนองนานะครับเราจะมองเห็นวิวภูเขานะครับ เนี่ยครับเรามองไปไหนนะครับเราจะเห็นวิวท้องนาข้าวเขียวๆนะครับบรรยากาศดีมากนะครับ ครับตอนนี้ผมมาอยู่อีกด้านหนึ่งนะครับนี่ครับจากด้านถนนนะครับที่ผมเดินมาเนี่ยปุ๊บมานี่เลยนะครับนี่นะครับ หน้ากว้างนะครับมาถึง ชายขอบ ของอีกฝั่งหนึ่งของแปลงที่หนึ่งของเรานะครับจะอยู่ที่ประมาณสองร้อยแปดสิบเมตรนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับนี่นี่นี่นะครับ อ่านี่นะครับ นี่ครับแล้วก็จากนี้นะครับผมย้อนกลับไปนี่นะครับ นะครับไปนี่เลยนะครับอันนี้ก็อยู่ที่อ่าสองร้อยแปดสิบเมตรนะครับแล้วก็ส่วนด้านตัวนี้นะเนี่ยครับด้านข้างๆนะครับจะเป็นอ่า เขาเรียกว่าคลองส่งนะครับเนี่ยนะเนี่ยครับเนี่ยคลองส่งตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้ปล่อยน้ำมาให้นะครับเนี่ยของเราก็จะติดคลองส่งนะครับเวลานั้นก็ดึงน้ำดึงอะไรมาได้นะครับเนี่ยครับ แล้วก็จากนี้นะครับ ไปไหนมาพระเอก
ตกปลาครับ
อ๋อหนูได้ไหม
ไหนครับ
โอ้โหเก่งด้วยนะครับเนี่ยเป็นไง รู้จักทำมาหากินด้วยนะเออใช้ได้นะครับ นี่ครับตัวนี้ก็คือออกไปถนนนะครับถนนเส้นสามศูนย์ศูนย์เจ็ดครับออกไปที่หนุ่มน้อยสองคนนี่ที่เขาเดินออกไปเนี่ยครับเนี่ยด้านหน้านี่จะเป็นชุมชนเป็นโรงเรียนนะบ้านคนเยอะๆเลยนะครับ นี่ครับจากตัวนี้นะนี่ครับแล้วก็ตัดเข้านี่ครับเฉียงไปตามนี่เห็นไหมครับเราจะเห็นแนวต้นไม้อยู่นะครับเนี่ยครับฟืบไปนู่นเลยนะครับความลึกนะครับจากตัวนี้นะครับไปถึง ช่วงด้านท้ายนะครับจะลึกอยู่ประมาณสองร้อยสี่สิบเมตรนะครับนี่ครับไปนู่นเลยนะครับจะตัดเข้าไปนี่นะครับของเราจะเป็นเหมือนลักษณะเพชรนะครับที่ผมแจ้ง เอฟ ซี นะครับก็คือลักษณะเพชรนี้คือนี่คือด้านหน้านะครับนี่คือด้านหน้านะครับส่วนด้านนี้นะนี่ครับ ก็จะแหลมไปนี่นะครับนี่เนี่ยเราจะมองเห็นคันอยู่นะครับแหลมไปบรรจบ นะครับสองร้อยสี่สิบนะครับแล้วก็จากโน้นนะครับ ปื๊บไปนู่นเลยนะครับก็อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเช่นกันนะครับ นี่ครับอ่าเดี๋ยวผมพาไปดูด้านแถบโน้นนะนะครับเดี๋ยวผมพาไปเดินแถบโน้นนะครับ ครับตอนนี้ผมมาอยู่ช่วงท้ายนะครับเมื่อกี้นี่ผมอยู่ ช่วงด้านโน้นนะครับนะเนี่ยครับเนี่ยที่เจอหนุ่มน้อยสองหนุ่มนะครับที่ตกปลามาครับนี่นะเนี่ยนะครับของเราก็มาตามคันนี่นะครับเนี่ยจะโค้งนิดนึงนะครับโค้งมานี่นะนี่ครับ แต่ไม่น่าเกลียดนะถ้าสภาพอ่าโดยรวมนะครับสภาพจริงนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวจะบอกรูปเพชรอะไรกุดบิดบิดเบี้ยว <laughs> เราจะจินตนาการให้เหมือนรูปเพชรนะนะครับ เอามานี่นะปึ๊บมามาถึงผมนะครับตัวนี้นะครับจะอยู่ประมาณสักอ่าสองร้อยสี่สิบเมตรนะนะครับแล้วก็พอช่วงด้านท้ายนะครับด้านท้ายนะครับอ่าตรงที่ว่าเหมือนรูปเพชรนะครับด้านท้ายเราจะไม่แหลมเลยนะนะครับเราจะจากตรงนี้นะครับนะสุดสุดตรงนี้นะครับเนี่ยที่ผมยืนอยู่นี่นะครับเพราะเพราะตรงนี้มันจะเป็นระหว่าง คันเราเนี่ยนะครับนะคันเนี่ยคันที่ผมยืนอยู่นี่เนี่ยครับนี่ไหมนี่ครับ กับคันของเจ้าอื่นนะครับเนี่ย เนี่ยครับ ด้านท้ายเนี่ยคือจะไม่ได้แหลมเลยนะครับด้านท้ายนะครับ จากนี้นะครับไปถึง ด้านคันแถบโน้นนะครับจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับเนี่ยครับหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ นี่ครับของเราด้านท้ายนะครับไม่ได้แหลมเลยนะครับแต่แต่รูปรูปทรงนะครับคล้ายๆนะครับแต่สภาพโดยรวมเนี่ยถือว่าสวยนะครับใช้ได้นะครับที่สะอาดสะอ้านด้วยนะครับ นี่ครับที่จริงของเราติดแปลงนี้เองเนี่ยนะครับเห็นไหมเนี่ยแปลงด้านหน้าเนี่ยนะครับ เนี่ยแปลงด้านหน้าเนี่ยครับถ้า ถ้าไม่มีแปลงนี่นะครับเราก็ถึงถนนทางหลวงหมายเลขสามศูนย์ศูนย์เจ็ดเลยนะครับด้านหน้านี่นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับบ้านคนเยอะแยะเลยนะครับ นะครับจะปลูกเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับเหมาะเลยนะครับนี่นะครับดูรถนะนี่ครับรถค่อนข้างวิ่งเยอะนะครับ เนี่ยนะรถเยอะนะครับ เนี่ยครับเราติดแปลงนี้นะครับ เผื่อวันข้างหน้านะครับเราซื้ออ่า แปลงนี้เสร็จนะครับเนี่ยครับแปลงนี้ แล้วก็ซื้อด้วยก็ได้นะครับนี่นะเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะลองพาเดินไปดูถนนถนนด้านหน้านะครับว่าถนนค่อนข้างดีนะครับนะถนนอย่างดีเลยนะครับ ว่าเออถนนเป็นแบบไหนนะครับถ้าถ้า ไม่มีแปลงนี้ฝังอยู่นะครับเราได้ถนนเลยนะครับ ครับก็ขอฝากด้วยนะครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับหน้างานนะครับที่ดินแปลงเนื้อที่ยี่สิบเก้าไร่นะครับของเรายี่สิบเก้าไร่สามงานกับอีกสิบห้าตารางวานะครับ เจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ สามแสนสอง นะครับก็แจ้งผมมาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง ห้า แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับนี่นะครับดูรถนะนี่ครับ รถจะวิ่งตลอดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดู ถนนนะครับ นี่นะครับนี่คือถนนนะครับถนนที่อยู่ ตรงถนนเส้นหลักนะครับก็คือเส้นสามศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับนี่นะครับถนนค่อนข้างดีนะครับ นี่ไหมครับทางนี้นะครับทางนี้จะออกไปทางอำเภอพนมทวนนะครับ นี่ครับส่วนนี้นะครับ อันนี้ก็คือที่ดินของเรานะครับที่เรามองเห็นนี่ครับนะที่ดินของเรานะครับแต่ทางลงไปนี่ครับไม่ใช่ของเรานะครับเป็นของเจ้าอื่นเขานะครับเนี่ยผมไม่ได้ดูว่าเนี่ยครับจากถนนนะครับลงไปหาที่เรานิดเดียวนะครับถ้าไม่มี แปลงอื่นฝังอยู่นะครับ แล้วก็ติดถนนที่สวยเลยนะครับเผื่อวันข้างหน้านะครับเราซื้อด้านในนะครับเผื่อด้านหน้านะครับเราก็ค่อยมาจีบเอา <laughs> แนะนำ เอฟ ซี นะครับ <laughs> นี่ครับถนนดีนะครับ อันนี้ก็คนกรุงเทพนะครับเข้ามาซื้อไว้นะครับแล้วปลูก ป่าทำโคกหนองนานะครับ นะครับนี่คือ บริเวณด้านหน้าถนนนะครับ ครับอ่ะไปไปดูที่ดินของเรานะครับ นี่นะครับจากถนนนะครับนะนะครับปึ๊บมาถึงเราเนี่ยครับเนี่ยถึงอันนี้ถึงที่ดินของเราละนะครับ นี่ครับแต่ มันมีของเจ้าอื่นเขาขวางอยู่นะครับ แต่เราก็ต้องเข้าทางนี้ทางเดียวนะครับเข้ามาด้านนี้นะครับ นี่ครับแล้วก็เข้ามาจากถนนคอนกรีตนะครับที่ผมเดินอยู่เนี่ยครับเข้ามานะครับ จากถนนคอนกรีตก็เข้ามานิดเดียวนะครับเข้าเข้าไม่ยากนะครับ ประมาณสามร้อยเมตรนะครับก็ถึงที่ดินของเราแล้วนะครับ นี่ครับของเราก็ไปตามนี่เลยนะครับ ครับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินที่สวยนะครับ น้ำไม่ท่วมนะครับเหมาะที่จะปลูกป่าทำโคกหนองนานะครับ เราถือว่าเหมาะมากนะครับนี่ครับพอมาอยู่ตรงนี้นะครับเราจะมองเห็นวิวภูเขานะครับเนี่ยครับเนี่ยเราจะมองเห็นชัดขึ้นนะครับ นี่ครับ เรามาถึงในขอบเขตของเราอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ครับจากด้านแถบโน้นนะครับนะที่ผมเดินมานี่นะครับส่วนนี้ที่ผมพาขึ้นไปดูถนนเนี่ยครับนี่ครับนี่คือคนกรุงเทพนะครับเขาซื้อไว้ แล้วถมนะครับเนี่ยทำเป็นโคกหนองนาไว้นะครับ นะครับแล้วก็จากโน้นนะครับฟื้มาถึงผมนะครับจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ นี่ครับแนวเขตของเราประมาณนี้นะครับ อันนี้ครับ นี่นะครับ เนี่ยส่วนนี้นะครับจะเป็นที่ดินของเรานะครับ เนี่ยครับของเราจะหลายเหลี่ยมหน่อยนะครับนะจะหลายขยักหน่อยนะครับ นะครับแล้วก็ไปถึงต้นไม้นะครับแล้วก็ขยักทีนะครับ ของเราโฉนดจะเป็นสี่ใบนะครับ นี่ครับพอเรามาอยู่มุมนี้นะครับสวยนะครับใช้ได้เลยนะครับ นะครับดูจาก มุมโน้นนะครับนะที่ผมให้ดูเนี่ยขอบเขตนะครับเนี่ยเรามานี่นะครับเนี่ยปึ๊บไปนี่นะครับ เนี่ยครับแล้วก็ขึ้นไปหานู่นเลยนะครับถนนคอนกรีตนะครับเนี่ยที่รถกระบะจอดนะครับนะนี่ครับเนี่ยครับถ้าจะอ่า เป็นรูปเพชรนะครับถ้าดูมุมนี้นะครับถ้าแทบจะไม่เป็นรูปเพชรเลยนะครับแต่มันจะมีขยักอยู่นะครับเนี่ยตรงส่วนตรงโน้นนะครับเนี่ยมุมโน้นนะครับท่านเองนะครับเนี่ยแต่สภาพโดยรวมใช้ได้นะครับ ครับก็ขอฝากด้วยนะครับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินนะครับเนื้อที่ยี่สิบเก้าไร่เศษนะครับก็แจ้งผมมาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง ห้า แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับ จะซื้อเก็บเอาไว้ให้ลูกให้หลานนะครับในอนาคตก็เหมาะนะครับเพราะว่าถนนด้านหน้าที่ผมพาไปดูนะครับโอกาสที่จะขยายถนนนะครับมีนะครับเพราะว่าถนนค่อนข้างดีนะครับ แล้วอยู่ตรงนี้นะครับวิวเนี้ย เนี่ยวิวด้านหลังนะครับเราจะมองเห็นวิวภูเขาด้วยนะครับ เนี่ยสภาพโดยรวมนะครับ นี่ครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับ เนี่ยเราตรงขึ้นไปหาถนนคอนกรีตนะครับ ครับอ่ะตอนนี้ผมพาเดินอ่าดู ครบ หมดแล้วนะครับพารอบที่ดินแล้วนะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับ เอฟ ซี ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ผมและทีมงานก็ฝากที่ดินแปลงเนื้อที่ ยี่สิบเก้าไร่สามงานกับอีกสิบห้าตารางวาด้วยนะครับของเราอยู่ที่ตำบลพนมทวนอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ สามแสนสอง นะครับครับวันนี้ผมและทีมงานนะครับก็บายบายขอบคุณครับ